ครับ สวัสดีครับผมก็มาเจอผม ไอ ซี ยู ตอนนี้เรามาอยู่ในเกม DK Online นะครับ Dragon Knight ประมาณนั้นชื่อเกมใช่หรือเปล่า ก็เข้าในห้องนะครับ เซิร์ฟเวอร์มีสองเซิร์ฟ ก็มาสร้างตัวละครกัน
มนุษย์
โอ้แย่
คือนักรบที่ดุดัน มีความรวดเร็วและแข็งแกร่ง ก่อตัวจากเผ่าต่อต้านเล็กๆบริเวณชายแดน เมื่อมีการก่อตั้งจักรวรรดิ
โอ้มีกี่อาชีพวะสามอาชีพ สี่อาชีพเหรอ
เผ่าพันธุ์เอลฟ์ผู้กุมอำนาจลึกลับ
อีฟ
ที่ได้รับการสืบ
วันแมน
มนุษย์คือนักรบ
เฟเล็กซ์ลึกลับได้ละทิ้งพลังเวทพื้นฐานที่ผู้ใช้เวทอื่นๆใช้กัน และได้ทุ่มเทตัวเอง
นี่เลย
ไลแคนส์ผู้ดุร้าย มีพลังอันแข็งแกร่งโดยธรรมชาติ และเป็นที่รู้กันถึงอุปนิสัยอันป่าเถื่อน ยกเว้นเผ่ามังกรแล้ว ไม่มี
เล่นตัวไหนดีวะ
มนุษย์ คือนักรบที่ดุดัน
เฟเล็กซ์ลึกลับได้ละทิ้ง
เผ่าพันธุ์เอลฟ์ผู้กุมอำนาจลึกลับที่ได้รับการสืบทอดโดยตรงจากมากเหล่ามังกร มี
เฟเล็กซ์ลึก
เล่นตัวไหนดีวะ
ไลแคนส์ผู้ดุร้าย
เล่นตัวถึกๆก็แล้วกัน
มีพลังอันแข็งแกร่ง
เออ โอ้ ดาบ โอ้ ดาบ อืม นี่ชุดนี้สวย ไม่น่าเลย โอ้แย่ทรงผม อืม ทรงนี้เลย หนวด โอ้โห โอเค แต่งหน้า โอ้มีลายแฟนซีด้วย โอ้แย่ เสร็จแล้วใช่ไหม ตั้งชื่อแล้วกัน สำหรับเกมนี้ก็ไม่มีอะไรแนะนำเลย โอ้แย่ สร้างตัวละคร สำเร็จแล้วสำหรับการสร้างตัวละครมันก็จบแค่เท่านี้นะครับ ก็บ๊ายบายก็แล้วกัน